ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันหลังนิคมบางปะอินนะครับ เราจะมาอัปเดตทางรถไฟความเร็วสูงนะครับช่วงบางปะอินครับอันนี้เป็นหลังนิคมบางปะอินนะครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นนิคมบางปะอินนะครับอุตสาหกรรมบางปะอิน นะครับ นี้เราจะมาอัปเดตนะครับ การก่อสร้างทางรถไฟหลังนิคมนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกันนะครับ ทางก่อสร้างนะครับนี่ครับ ก็การก่อสร้างครับช่วงนี้ยังไม่ได้ตั้งเสาครับก็กำลังจะหล่อเสาครับก็วางโครงเหล็กเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ครึ่งแล้วโครงเหล็กหล่อตอหม้อเสร็จแล้ว ก็ ส่วนทางนู้นไกลๆนะครับเห็นเป็นเสาตั้งอยู่นะครับ นู่นครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเสา เดี๋ยวเราพาไปชมข้างหน้าครับ ก็ต้องเดินระวังหน่อยครับนี่เราเดินบน ขอบคันเขื่อนของนิคมนะครับเพราะว่าด้านล่างมันเป็นน้ำนะครับลงไปไม่ได้น้ำค่อนข้างจะสูงอยู่ ก็น่าจะท่วมหลังรองเท้าครับเพราะมันขังอยู่ฝนตกเมื่อ กลางวันนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพา มาอัปเดตนะครับ หลังนิคมการก่อสร้าง อันนี้ก็จะเห็นเป็นท่อครับเดี๋ยวผมพาลงมาดูครับ ท่อในการขุดเจาะนะครับนี่ครับหัวขุดเจาะ วางรากฐานนะครับเนี่ยครับ โอ้ใหญ่มากเลยครับมองไกลๆเหมือนไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่มาดูใกล้ๆแล้ว ใหญ่มาก เนี่ยครับท่อ คนเข้าน่าจะเข้าไปเดินได้ครับเห็นนะครับมันเป็นแท้งน้ำใหญ่ครับ นู่นก็ท่อใหญ่มากครับเห็นไหมครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนี่ครับ ท่อใหญ่มาก นี่ครับเป็นหลังนิคมบางปะอินนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นนะครับนะครับลมก็พัดแรงมากนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ เราพาขึ้นไปดูในส่วนช่วงนี้ครับที่เขากำลัง ก่อสร้างนะครับ นี่ครับ งานก่อสร้าง ตอนนี้วางโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ ไปดูทางนู้นนะครับ ก็หลังช่วงนี้ครับเขาน่าจะเลิกงานแล้วนะครับ ไม่มีการก่อสร้างว่า ฝนก็มามืดแล้วครับเนี่ย ตอนเย็น อากาศไม่แน่ไม่นอน พายุฤดูร้อนเข้านะครับ เราพามาดู แบบนะครับที่เขาจะใช้หล่อ เสาตอหม้อสะพานนะครับ เนี่ยเสาตอหม้อทางรถไฟครับพูดผิดครับ นี่ครับเป็นแบบ เสาตอหม้อ อันนี้เป็นเครนใหญ่ครับ เอาเดี๋ยวผมพาเดินไปนู้นนะครับ ครับ ก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่าการก่อสร้างมาถึงไหนแล้ว ที่ลงไปคลิปก่อนหน้านู้นอยู่ช่วงหลังนิคมไฮเทคนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะ นี่ครับหัวขุดเจาะครับ มาทำดูหัวขุดเจาะ ใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับโอ้ใหญ่มาก หัวขุดเจาะ นี่ครับ อันนี้เป็น เหล็ก